สวัสดีครับร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผม คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมเราจะมาอัปเดตสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับผม อ่ะโอเคครับผมไปชมสินค้ากันเลยนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องฝากพี่ๆนะครับผมช่วยกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับผมให้ทำคลิปใหม่ๆออกมา ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผม อ่าร้านเรายังซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงกันแจ้งเหมือนเดิมนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจขายเครื่องเสียงหรือสอบถามเส้นทางมาดูของที่ร้าน ก็สามารถโทรตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมหรือเบอร์โทรที่ผมกำลังขึ้นให้อยู่ณตอนนี้ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับผม อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาชมสินค้าตัวแรกกันเลยนะครับผม สินค้าตัวแรกนะครับผมเป็นดอกลำโพง คานินะครับผมรุ่นอินทนนท์นะครับผมเนี่ย รุ่นนี้เป็น รุ่นยอดฮิตติดตลาดอีกรุ่นนะครับผมที่ไม่ค่อยมีของเข้ามานะครับผมตัวนี้เป็นดอกโครงหล่อนะครับผมโครงหล่อไว้สี่นิ้วพันสองร้อยวัตต์นะครับผมตัวตลาดอีกค่ายอีกตัวของค่ายนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาชมข้างหน้ากันนะครับผม อันนี้ ด้านหน้านะครับผมอีกดอกหนึ่งก็นี่ครับผม สองดอกนี้เป็นดอกเดิมๆนะครับผมดอกเดิมๆยังไม่ผ่านการซ่อมนะครับผมไว้เดิมนะครับผมเนี่ย สภาพก็สวยนะครับผม นี่แหละ มีอยู่ สองดอกนะครับผมมีอยู่สองดอก เราขายกันแค่ราคานะครับผมราคา ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทพี่ๆท่านไหนหาอยู่นะครับผมก็จัดเลยนะครับผม อ่ะถัดมานะครับผม เป็นตู้ลำโพงเอาข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นตู้ลำโพงเบสสิบแปดนิ้วนะครับผม เป็นตู้สูตรเบสเบสสิบแปดนะครับผมสูตรมาตินนะครับผม ตัวนี้เป็นสูตรมาติน นะครับผม นี่แหละ แต่แกงเหล็กนะไม่อาจแท้นะครับผมมีมือจับเหล็กนะครับเนี่ย แปดนิ้ว ใครที่ชอบสูตรแบบหน้าเปิดนุ่มลึกนะครับผมข้างในบุใยแก้วให้ด้วยนะครับผมเนี่ย บุใยแก้วให้ด้วยนะครับผมนุ่มแน่นอนนะครับ มีอยู่สองใบนะครับผม ไม้อัดแท้นะครับผมข้างหลังก็เป็นเพจนะครับผมเนี่ยเป็นเพจนะครับผมนี่แหละ มีอยู่สองใบนะครับผมเราขายกันแค่ราคาใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทตู้สวยนะครับผมไม่ค่อยมีรอยนะครับผม มาติดสิบแปดนิ้วนะครับผม แล้วก็ ถัดมาเป็นตู้ลำโพง พี เอส สิบสอง นะครับผมตัวนี้เป็น พี เอส สิบสอง พร้อมดอกนะครับผม ดอกก็จะเป็นของอบอ้อมนะครับผมข้างในก็จะบุ ฟองน้ำนะครับผมเนี่ยข้างใน จะบุฟองน้ำให้ด้วยนะครับผมแหลมเป็น แหลมคอมคอมนะครับผมก็คือ unit แหลม unit นะครับผม ข้างในเป็น network รุ่นใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับผม นะครับ อ่ะนี่นะครับผม ข้างในจะเป็น network ตัวใหญ่นะครับผมเนี่ย ตัวใหญ่นะครับผม network ตัวใหญ่ เนี่ยนะครับผม network หนึ่งคูณหนึ่งนะครับผม ตัวใหญ่ นะครับ นี่แหละ คุ้มๆกันเลยนะครับผม unit ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับผมนี่แหละ K-Power นะครับผม เอช ดี สามสิบห้า นะครับผม นี่แหละไม่เป็นไม้อัดแท้นะครับผม ดอกเป็นกลางเป็นดอกอบอ้อมสองนิ้วนะครับผมโครงปั๊มนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไม้อัดแท้นะครับผมนี่แหละไม้อัดแท้ สภาพก็จะประมาณนี้นะ อ่า ตู้พร้อมใช้งานนะครับผมนะครับผมไม่ไม่มีตะแกรงนะครับผมไม่ต้องถามหาเด้อ <laughs> นะครับผม ตัวนี้ไม่มีตะแกรงลูกค้าขายให้แบบนี้เลยนะครับผม ด้านล่างก็ไม่มีเบ้านะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเจาะใช้เอานะครับผม ด้านหลังก็นี่นี่แหละครับผมด้านหลัง นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังนะครับผม นี่แหละสวยๆกันอยู่นะครับผม คู่นี้นะครับผม คู่นี้สิบ พี เอส สิบสอง คู่นี้นะครับ พร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับผม เอาไปคู่ละอ่า คู่หนึ่งก็คือสองใบสองใบสองพันห้าแล้วกันนะครับผมสองใบสองพันห้าพร้อมใช้ตู้ พี เอส สิบสองนะนะครับผม ถัดมานะครับผมนี่มาดูอีกตัวนะครับผม เป็นดอกลำโพงทำนะครับผมนี่แหละสิบแปดนิ้วทำนะครับผม ตัวนี้ เป็น ดอกลำโพงผมคิดว่าเดิมนะครับผมไว้เดิมนะเนี่ยผมให้ดูก่อนทั้งสองดอกนะ แต่ที่ตำหนิก็คือหมวกก็จะมีแปะใหม่ ผมก็ตีเป็นตำหนิไปนะครับผมเพราะว่าหมวกอาจจะหลุดแล้วแปะใหม่ แต่ผมดูที่คอแล้วยังไม่มีรอยผ่านะครับผมยังดอกเดิมอยู่นะครับ นี่ครับ ยังดอกเดิมอยู่ แน่นะครับ เนี่ยผมให้ดูนะครับคอยังดอกเดิม อาจจะมีหมวกหลุดมั่งนะครับผมผมเชื่อว่าเขาจะแปะหมวกใหม่นะ คู่นี้นะครับผมอันนี้ก็จะมีฟองน้ำหลุดตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรเราไปหาใส่เอานะครับผมเนี่ย นะสำหรับคู่นี้นะครับผมผมตีเป็นไม่เป็นตำหนิแล้วกันเนาะนะ มีอยู่สองดอกนะครับผมทำนะครับผม ทำสองดอกเราขายกันแค่ราคา นะครับ ตัวนี้เราขายกันแค่ราคา หนึ่งพันสามร้อยบาทอ่ะเอาถูกกว่าโครงปั๊มแล้วกันนะนี่ครับผมหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับดอกทำคู่นี้นะครับผมดอกละหนึ่งพันสามร้อยบาทขายยกคู่แล้วกันนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับเราเรามาปิดท้ายกัน วันนี้สำหรับสำหรับสินค้าพิเศษนะครับผมเป็นสินค้าจากลูกค้าฝากขายนะครับผมครั้งก่อนที่ผมขายไปตัวนั้นขายไปเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมีตัวใหม่เข้ามานะครับผม ตัวนี้เป็นสินค้าที่ลูกค้าซื้อมาแล้วนะครับผมซื้อมาแล้วลูกซื้อมาให้ลูกนะครับผมแต่ว่าลูกก็ซื้อมาชนกันเอาไปเอามาก็เลยต้องเอาออกเครื่องหนึ่งนะครับผมราคาก็จะประมาณนี้นะครับผมผมให้ดูก่อนนะ นี่ครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม อ่าสเปคก็อยู่ที่นะครับผมนี่แหละ รอมหกสิบสี่แรมสี่กิกนะครับผมตัวนี้สามารถ ใส่ซิมได้นะครับผมใส่ซิมเล่นเน็ตได้นะครับผมนี่แหละใส่ซิมเล่นเน็ตได้นะครับผมตัวนี้ใส่ซิมเล่นเน็ตได้นะครับผมนี่แหละผมกำลังเปิด YouTube ไว้อยู่นะครับ นี่นะครับผม ใช้งานได้ปกติแบตทนนะครับผมตัวนี้แบตอึดทนนะครับผม นี่แหละ ผมเปิดให้ดูเลยนะครับผมผมเปิดทดสอบให้แล้วนะครับผมเปิดมาแล้วประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ยังไม่ดับนะครับผมทดสอบให้เรียบร้อยเป็นสินค้าฝากขายเด้อนี่ครับด้านหลัง เนี่ยมีกล้องด้วยนะครับผม นี่แหละยี่ห้อก็ตามภาพนี่นะครับผมยี่ห้อ นะครับผมใส่ซิมได้ ใครจะเอาไปคุมมิกมิกดิจิตอล เอาไปเล่น YouTube ดูการ์ตูนให้ลูก ดูการ์ตูนดู YouTube ได้นะครับผม ลูกแกซื้อมานะครับผมลูกค้าซื้อมาที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าผมไม่ขายนะ นะครับอุปกรณ์ให้ครบหมดเลยกระเป๋าเนี่ย ผมให้ดูเลยครับกระเป๋า ของใหม่นะครับผมเนี่ยยังไม่ได้ใช้นะครับผมกระเป๋า เอาคอมไอกระเป๋าใส่ iPad ไอใส่แท็บเล็ตนะครับผมที่ชาร์จนะครับพลาสติกยังไม่ลอก ตัวนี้เอาไปเลยนะครับผมผมขายแค่ราคา สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทไอ้ สองพันห้าร้อย บาทพี่ท่านไหนชอบก็มาเอาเลยนะครับผมนี่แหละเปิดได้ฟังกันอยู่นี่ครับ เล่นดูทง YouTube ดูการ์ตูนดูหนังได้สบายนะครับผม เดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับผมว่าจะมาอัปเดตสินค้าเป็นสินค้าตัวไหนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมขอบคุณครับ